สบายดีเด้อทุกคนเอ้ยข่อยซื้อนี่เป็นคนเหล่าอาัยอยูแคนาดาเด้อเมนิคาซิมาแบงปันวิธีหนึ่งเขาแบบบตองมาเด้อทุกคนเอ้ยข่อยเห็ดมาแล้วกระไดพูนนีลีเด้อทุกคนก่อนอื่นมดนี่ก็เอามอหนึ่งนี่แหละไปคางไฟก่อนเนาะหลังจากนั้นข่อยก็เอาเขาซานนี่แหละเขาเนี้ยนี่มาอันตักเอามาโหลดซองถั่วยทุกคนแล้วแต่ผูดด้ใดสีเอาหน่อยเอาลายแล้วก็เอาเขาซานหานมาลางหลงหลาง,ลาง,ลาง,ลางนามทุกคนเอ้ยเขาอยู่นนืองหนอกนี่มันสิโบเมนเขาไม่คือบาดเฮาเด้อทุกคนนี่มันสิเป็นเขาววทีี่่่่ขอออยซื้้้้มมาาาาาาหันนป2020แลก็จะเง สามหนามทุกคนเอ้ยแล้วหลังจากนั้นเขาก็สิไปิต้มน้ำห่อนทุกคนต้มน้ำหอนให้มันเดือดๆนะแล้วก็เอามาเทใส่กับเขาเขาสานที่เฮาเอาเน่ยเอามาไว้ในกระสะานี่หลังจากเฮาล้างแล้วนะเอามาเทใส่แล้วก็เอาม้เอีนมาคนคนคน้อทุกคนคนไปเรื่อยๆประมาณหานาที่นี่แหละคนเพื่อว่าให้เขามันให้น้ำหอนมันไปหลวกกับเขาเหรอฮะหลังจากนั้นแล้วเขาก็เอาเนขาหมาบีเบิงมาบีเบิงว่ามันด้แล้วบ่อนี่มันหักออกจากกันระวบ่อทาแม้น่ามันหักออกจากกันแล้วนะทุกคนก็เอามาเทออกให้มันเสด็จหนามด้ เขาห่อออกล่ะลายนามหลดหลังจากนั hmm. so, ้นก็เอาหัวทันมาทุกคนมาเราก็มาหนึ่งนี่แหละเนาะเอาเขามาเทศใสหัวหลดแล้วก็หัวนามใสหัวเห่าแล้วก็เอาไปหนึ่งเลยทุกคนเลยแล้วเอาฟ้าปิดไว้ทุกคนหนึ่งไปประมาณสิมหานาทีค่อยหนึ่งไปประมาณสิมหาเขามันก็ยังเป็นเขาซานอยู่ค่อยก็จะสิกลงเลยทุกคนแล้วก็เอาแนวคนคนค้นนะเคลียเคลียมันแตกตัวแล้วก็ไปหนึ่งต่อไปหนึ่งไห้แล้วค่อยก็เอาหนามมมาห่มทุกคนเอาหนามมใส่เอาหนามมะห่มนะมามาห่มมาห่มใสหรือว่าสีอื่นเอาหนามมะใสแหละเนาะบอก สิบหานาทีขกรสิเอามาสิกลงอีกสิกลงนี่เด้ทุกคนมันเป็นอย่างเสียข่ก็สิเอาบวงนี่มาเคลียร์ให้ทุกคนเบิ่งนี่เด้มันก็สสใกล้สิไดอะไรนี่ก็ได้แต่กยังบบทันไในซุกเด้อทุกคนฮกัะนึงต่อไปอีกข่อยสินึงไปอีกสินาทีเนาะแล้วค่อยก็สีสิกลงอีกสิกลงแล้วก็เอาเนวมยามาขวดมาขวดหาเอาบวงมาขวดปีนนะทุกคนแล้วก็มาบีบมาจับเบื่งนี่เด้ได้แล้วทุกคนเอ้ซุกแล้วบบได้ยาพ่อดีถามเวลาผู้ได้เขาหรือว่า่มีเวลามาเวลาเาสิกนหรือว่าผู้ดมีีวิธเกตบอ่นน่ีตาางจก้ ฮันดี้ล้างใจนะเขาก็เอามาใท่ายทุกคนเอายาาซายให้อายให้อายหอดอายยังมันออกนะงามทุกคนเอ้ยบอเป็นเขามาบัดเนน่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลองบังเดอวิธีตัวนี้แล้วก็กระสิเอามาแล็บทุกคนเอ้ยเพราะว่าประเทศขอยูมันหนาวนะพวกเขาก็จะใส่แนวแล็บแบบนี้แหละเป็นปั่นเป็นปั่นไวนะแล้วก็เอาเขาใส่กระติ๊บเพื่อว่าบรให้เขาห้อามันเย็นไว้แล้วมันก็แข็งนะเพราะว่าเขตที่บอกขอยูประเทศที่ขอยูมันก็เป็นประเทศหนาวนะทุกคนมันเย็นไวๆได้เขาะแล้วก็จะเหตุไปแบบนี้เนาะถามเป็นว่าบานหฮาผู้ใดบบว่ามาเขาบ่ทนหรือว่าสสิไปใบกท หรือว่ามีการมีงานนี่ก็อลองเบิ่งเด้อทุกคนเห็ดอาหารบร่เพียงพอจังสิมีแขกคนมาเงอนมาสานเข้าก็สามาเห,าห,าเหด็ดใด้เด้อทุกคนเอ้ยโอเคทุกคนถามเานูได้มักหรือว่าอยากไปลองใส่หรือว่าไปลองเห็ดกระอ,องเบิ่งเด้อทุกคนเอ้ยถามนวนาเ็นผลธ์เป็นจังไ๋กับคอมเมนต์บอกใน่เด้อพบกันใหม่วิดีโอหนาเด้อทุกคนบ๊ายบาย